เมื่อสูงเมื่อสูง เมื่อสูงตึงเซ็งค่ะเมื่อสูงกูก็กูก้นค่ะ ตัวนับ เจ็ดหนึ่งอำนั้นก็ตัวนับหนึ่งเจ็ด ตัวนับ 71 ตัวนับ หนึ่งเจ็ด ป่องว่าที่ป่องมันป่องอันเดียวกันแห้งถัดตัวนับ 71อำนั้นก็แห้งถัดตัวนับ หนึ่งเจ็ด ป่องว่าเหมือนกันค่ะ คนเจ้าตัวนับ หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เป็นคนตีลักแหลมเต้ๆเป็นคนลักแหลมเป็นคนแลดเซลเป็นคนออกออหลีหยานหลีเป็นหยาหลี เป็นคนเฮ็ดสังก็ไว้ตั้งลาดก็ไว้ตั้งเฮ็ดก็ไว้เป็นคนนั้นเฮ็ดการใหญ่การหลง แคมเตะๆเป็นคนอันเกียกเฮ็ดการใหญ่การหลงอ่ำเกียกเฮ็ดการเล็กการน้อย เกียกเฮ็ดการใหญ่การหลงปุนตาเฮ็ดเฮา กึก อ่าศึกปืนไว้อำนั้นก็เฮ็ดการมากมีปุนตาเป็นสัตเท เกียกเฮ็ดใหญ่เฮ็ดหลง อ่ำเกียกเฮ็ดเล็กเฮ็ดน้อย เฮ็ดการสังก็เฮ็ดเตเตวาวา เฮ็ดเตลาดเต เป็นตัวนับแนะนำหือเจ้านะเป็นตัวนับแนะนำหือเจ้า พอเจ้าตัวนับ 71 หนึ่งเจ็ด เป็นตัวนับ ตั้งหลัดก็ไว้ตั้งเฮ็ดก็ไว้ตั้งหลัดก็แก้ตั้งเฮ็ดก็แก้น้ำใจก็แก้ทัดใจก็แก้สมองหลี ออกออหลีญาณหลีปัญญาหลีปลายวนหลี ตั้งเฮ็ดก็แลดตั้งวนก็แลด ในเมือง สิงคโปร์ในเมืองญี่ปุ่น เขาเกียกเลอเปิ้นตัวนับ เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ก็เพราะว่าเป็นตัวนับเหตุการณ์แก้ เพราะว่าลูกน้อง ในบริษัทเผอ ลูกน้องตะเป้เผอมี เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด พอลองเหตุการณ์ใน แก้ เป็นว่าแก้แก้ที่สุด แก้สุดยอดแคมสุดยอดดีสุดยอด อ่าไล่ไว้เจอตั้มเจอ บุญไผ่เหตุการณ์งาน เข้มน่ะนะเหตุการณ์แก้น่ะเหตุการณ์เข้มน่ะเหตุการณ์ดีเต๊ะๆนะเพราะเผอมี มีบุญมีบารมีเพราะเผอมีกุศลและ เป็นโปเลี้ยงเปิ้นเป็นแม่เลี้ยงเปิ้นในก็ซื้อปันลูกน้องเจ้านะตัวนับ เจ็ดหนึ่งอำนั้นก็ หนึ่งเจ็ด เป็นก้นเหตุการณ์ เรียบร้อยดี เหตุการณ์ เหตุการณ์อำโกการนะกะอำโกตุกขะ อ่าอำโกยาพืชเฮ็ดติ๊กๆนะ ตั้งลัดตั้งเฮ็ด ถัดเจอน้ำเจอ ปลายวนปิงยา แลดกูเมียว อ่าแคมแดบกูเมียวค่ะลักแหลมกูเมียว อ่าก้นเจ้าตัวนับ หนึ่งเจ็ด 71เลยนะเป็นก้นลัดไว้เฮ็ดไว้ว่นไว้เป็นคนมีปลายว่นดี เกี่ยวเฮ็ดการใหญ่การหลงเกี่ยวอยู่ในบริษัทใหญ่ๆอำนั้นก็มุกจุ่มใหญ่ๆอ่าเกี่ยวเป็นผู้นำสูงๆนะ เป็นก้นอัน เจอไว้ ลัดไว้เฮ็ดไว้การงานก็เยาไว้ เป็นก้นหัดหานนะเป็นก้นหัดหาน เป็นก้นใกล้เตะๆนะ ขยันขันแข็งก็เป็นก้นใกล้เตะๆนะ ใกล้ แล้วก็แก่นแข็ง เป็นก้นอันต้องกึมเตะๆนะเป็นลัดสังก็ต้อง เป็นลัดสังก็ต้องกึม ลองต้องในดีแกะนะงานดี ปิญญาดี นะก้อยกะ ก้นเจ้าตัวนับหนึ่งเจ็ด 71ใน เป็นถัดไพ่นะ เป็นถัดไพ่ เราเลยใจเย็น นะเราเลยเป็นคนใจเย็นใจกว้างใจยาวมีสติ นะ พอเขามีสติเขาก็เต วางอำนาจเหนือต่างเกาะนะวางอำนาจเหนือต่างเกาะ ในเรื่องตั้งหักเอ่อในไผ่ตั้งหัก พอหักไผ่ก็หักเตะเตะนะ พอหักไผ่ก็หักเตะเตะ พอ พอเฮ็ดอ่ำแมนเมลมันนะพอเลยจังก็จังเตะเตะนะหักก็หักเตะเตะจังก็จังเตะเตะ เป็นคน ลาดเตะเฮ็ดเตะ อ่าตัวนับ 7117ใน กึ่งแดบกัน ตั้งก้นอันเหตุการณ์ใหญ่การลงเหมือนหนัง อ่าพอเป็นไปมากมี ขายตีลิ้นขายชนขายหน้าขาย อ่ามาอุดขาย อ่าที่เป็นลิ้นตั้งเซงนะกับไก่ด้วยลิ้นกูเมียวเมียวแต่ไหน โครงการใหญ่การลง หน้าการใหญ่การลงฉะนั้น อันเงินไหลน้ำอันเงิน มานำฉะนั้น กึ่งแดบเตะๆค่ะเป็นตัวนับแนะนำ เฮาเจ้าค่ะพาเราเจ้าก็ลีค่ะ ลีเตะๆค่ะ เยาก็อ่าก้นเจ้าตัวนับ 71 17นี่ ป๊อเป็นไรนะหรือไรใกล้กิน ไข่ไก่อันแรงมันนะ อันขาวเอาทึมแบะเถกินอันแรงมันค่ะ นะ เอ่อพอกินไข่ไก่เนี่ยเอาอันเปลือกขาวเอาทึมแบะนะให้กินอันม่อนแรงๆมันนั่น ก็เปว่า ม่อนแดงนั่นเป็นอันมีถาด ถาดน้ำเทเปิ้นกว่าจอยใน ออกออกก้นเฮา อ่าออกออกเฮาเตหลี งานเฮาเตหลี อันเฮาเฮ็ดเฮางาน งานดีปิญญาลีงานไว้งานเล็ดออกออลีนั่นพอกินไข่ไก่อันไข่แรงมันนั่นมอนมันนั่นฮะพอกินมอนไข่ไก่เนี่ย มันติกะจอยปันเซนออกออเฮา เซนปลายบนเฮาใหญ่ขึ้นมา พอเฮามีเซนปลายบนเฮาใหญ่เซนออกออเฮาใหญ่ เฮาหนึ่งแค้นแต่มี ปลายวนแกะ ปลายวนขับเฮาแกะ ตั้งวนขับเฮาแกะ ออกอองานปลายวนขับเฮาเตะแกะหรือเก่าโตตอนหรือเก่าแคมตอนหรือเก่า อ่า ลีเซออนตอนเสเก่านั่นค่ะ มาสูงค่ะยันสู้ให้ขึ้นเยอะมาสูง มักมีเงินคำกูก็กูก้นค่ะให้อยู่ลีมีเงินให้ห่างลีกึกปืนกูก็กูก้นค่ะมาสูงค่ะ